เพิ่มแล้วนะครับสำหรับสลาก ในแอปเป๋าตังนะครับของงวดวันที่ หนึ่ง สิงหาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับซึ่งเปิดขายในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับตั้งแต่ตอน หกโมงเช้าเนี่ยแหละครับเป็นต้นไปนะครับเพิ่มจริงหรือไม่จริงนะครับเดี๋ยวเราจะมาเช็คกันนะครับ นะครับก็เริ่มจากนะครับเราก็ เข้าไปที่แอปเป๋าตังได้เลยนะครับ สแกนด้วยลายนิ้วมือนะครับหรือ ใส่รหัสพินหกหลักเข้าไปนะครับปิดตรงนี้ไปก่อนนะครับ ทีนี้นะครับให้เรามาที่ นี่นะครับบริการนี่กดเข้าไปนะครับกดที่บริการเข้าไปนะครับแล้วก็ ไปที่ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเหมือนเคยนะครับกดเข้ามานะครับ เห็นไหมครับแล้วก็ไปที่ซื้อสลากดิจิทัลนะครับตัวนี้กดเข้าไปนะครับ นี่นะครับถ้าเขาเปิดแบบนี้แสดงว่าเริ่มเปิดให้บริการแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพิมพ์เข้าไปเลยนะครับเป็น อ่าตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะใส่เข้าไปหกหลักเลยนะครับ อ่าเสร็จแล้วก็กดไปที่ค้นหาได้เลยนะครับกดค้นหาเลยนะครับ นี่นะครับอ่าปรากฏว่านะครับมี หนึ่งชุดนะครับสองชุดสามชุดสี่ชุดห้าชุดหกชุดเจ็ดชุดนี่นะครับถ้ามีเจ็ดชุดก็คือเจ็ดล้านใบนะครับอ่าซึ่งเขาบอกว่างวดนี้นะครับเขาจะเพิ่มสลากเข้าไปในนี้นะครับเป็นจำนวนเจ็ดล้านใบนะครับเจ็ดล้านกว่าใบนะครับอ่าทีนี้ถ้าเราอยากจะซื้อนะครับชุดเจ็ดใบในราคาห้าร้อยหกสิบบาททำอย่างไรนะครับอ่าเราก็จิ้มเข้าไปเลยครับแต่ละตัวนี่กดเลือกเข้าไปนะครับในแต่ละชุดได้เลยนะครับอ่าผมเลือกไปแล้วนะครับหนึ่งชุดสองชุดสามชุด สี่ชุดห้าชุดนะครับหกชุดเจ็ดชุดนะครับนี่เจ็ดชุดแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็กดไปที่ ตรวจสอบสลากตรงนี้ได้เลยนะครับกดไปครับ ปึ้งเข้ามาแล้วก็ กดชำระเงินได้เลยนะครับ ยืนยันการชำระเงินนะครับเป็นจำนวนเงินนี่เห็นไหมครับเจ็ดใบนะครับชุดเจ็ดใบในราคาห้าร้อยหกสิบบาทนะครับให้เราตรวจสอบดูเงินใน G Wallet ของเรานะครับว่าเพียงพอต่อการชำระนะครับเมื่อเพียงพอแล้วนะครับก็กดไปที่ยืนยันการชำระเงินตรงนี้ได้เลยครับ ตรงนี้เขาจะให้ใส่รหัสพินหกหลักเราก็ใส่เข้าไปนะครับ ใส่รหัสแล้วรอสักครู่เห็นไหมครับเขาก็บอกว่า ซื้อสลากสำเร็จนะครับนี่นะครับซื้อสลากสำเร็จให้เราทำการบันทึกสลิปเอาไว้นิดนึงนะครับกดบันทึกสลิปเข้าไปนะครับกดเข้าไปนะครับ บันทึกสลิปสำเร็จนะครับอ่า นะครับเราสามารถที่จะไปดู สลากของฉันได้เลยนะครับตอนนี้สลากเป็นกรรมสิทธิ์ของเราแล้วนะครับเพราะว่าซื้อขายเสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่า อ่ายังไม่มานะครับแสดงว่าคนกำลังซื้อเป็นจำนวนมากนะครับรายการอ่ากำลังช้าอยู่นะครับอ่าเดี๋ยวสักพักนึงเราจะกลับมาดูใหม่นะครับ อ่าหลังจากที่กดสั่งซื้อไปแล้วนะครับให้รอสักครู่นะครับแล้วก็เราสาจึงจะสามารถเข้ามาตรวจสอบสลากของฉันได้นะครับเพราะว่าตอนนี้น่าจะนะครับเป็น การซื้อของ ประชาชนโดยทั่วๆไปเนี่ยเป็นจำนวนมากก็เลยทำให้ระบบช้าไปนิดนึงนะครับกดไปดูฉลากของฉันนะครับพอเรารอสักครู่นะครับสลากก็จะถูกเติมเข้าไปนะครับอยู่ในสลากของฉันนะครับนี่นะครับเห็นไหมครับจำนวน เจ็ดใบนะครับเป็นชุดชุดใหญ่ชุดเจ็ดใบนะครับชุดเจ็ดใบในราคาห้าร้อยหกสิบบาทนะครับก็แสดงว่า รอบนี้เขาเติมเข้าไปแล้วเรียบร้อยนะครับเพิ่มจาก ห้าล้านหนึ่งแสนสี่หมื่น ใบเป็นเจ็ดล้านนะครับ เจ็ดล้านอ่า หนึ่งแสนสี่หมื่น ใบเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยทำให้เราสามารถซื้อ สลากชุดในราคาเจ็ดใบได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเอาไว้เท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ